หนึ่งจุดเก้า สองพันสิบแปด รถโคตรสวย ไมล์หกหมื่นโลน็อตไม่ขยับสักกระโตเดี๋ยวพาเบิงเดี๋ยวพาเบิงงามอีนี้บ่ได้ขี่ต้มขี่ตัวล้อแม็กเวลยางยีราฟไมล์หกหมื่นโลหน้าจุงหน้าจอ อ๋อติโทข้างในคือไม่กิบหัวน็อตไม่มีถอดนะ ประตูเม็ดเอาเม็ดอาร์ไอ้ดูเม็ดอาร์อ่ะ อ่าน็อตไม่ถอดสักตัวนะ โอ้โหสวยลำลำ สวยจริงๆโคตรสวยมือเดียวป้ายแดงหกหมื่นโลหาสวยขนาดนี้ไม่มีแล้วโอ้โห โคตรใหม่ มาเบิ้งของเครื่องครับพี่น้องหัวน็อตไม่ถอดไม่แกะนะ หัวน็อตไม่ถอดไม่แกะร่องแก้มไม่ถอดฝาโปรงไม่ถอดหัวน็อตถ้ามีถอดแม้แต่ตัวเดียวลดราคาให้ตัวละห้าหมื่นเลยสวยจริงๆคันนี้หกหมื่นโลออกรถศูนย์บาทปีแรกผ่อนห้าพันเก้าหลังนั้นผ่อนเก้าพันกว่าฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวกดลิงก์ไลน์มาครับพี่น้องโทรเข้ามา แก๋ววัยรุ่น